เอาไปที่โรงพยาบาลแห่งนี้กันหน่อยคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่เขาก็บางช่วงนี้นะเขาจะไปดูผู้ป่วยผ่านกล้องวงจรปิด แต่ปรากฏว่ามีภาพภาพนี้ปรากฏขึ้นมาค่ะ
เฮ้ย
มันเหมือนเป็นอะไรสีดำๆ
เงาๆใช่ไหมครับเงา
เงาๆเนี่ยเนี่ยฟลืบขึ้นมา หลังจากที่มีภาพเงาสีดำๆนี้ทุกคนก็วิ่งเลยค่ะ
ๆพี่ๆน้องๆพยาบาล
คนนู้นนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งวิ่งด้วย
<laughs> คุณหมอด้วย
สามท่านที่อยู่ในภาพที่เราเห็น หลังจากภาพเงาดำๆตกใจวิ่งเลยอ่ะพอได้สติกลับเข้ามาใหม่
ตกใจอะเนาะ อืม
เขาก็เชื่อว่ามันเป็นวิญญาณผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้วออกจากร่างหรือเปล่าเนี่ยแล้วภาพหลังจากนั้นทุกคนคือมายืนไหว้เลยนะ
ครับครับ ใช่
สามคนยืนไหว้คนละมุมเลย
ครับ
มันก็น่าตกใจนะคะ คลิปนี้ถูกแชร์อยู่ใน TikTok ไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นโรงพยาบาลที่ไหน
ครับ
แต่เขาก็เชื่อแล้วว่าเป็นการถ่ายติดวิญญาณที่ออกจากร่างของผู้ป่วย
อืม
แต่ทีนี้ใช่วิญญาณหรือเปล่า เราก็ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไง
ครับ
หนึ่งบุคคลที่มาช่วยไขปริศนานี้ อาจารย์ออสค่ะ อาจารย์ออสช่วยมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้ แล้วตอบมานะคะว่าเงาดำๆหรือสิ่งที่หลายคนเชื่อว่าวิญญาณออกจากร่างผู้ป่วยนั้นคืออะไรต้องฟังอาจารย์ออสค่ะ
อืม ครับ
เป็นแมลง สักอย่างนะครับที่วิ่งผ่านกล้องวงจรปิดนะครับ แต่ถ้าดับไฟนะฮะถ้าดับไฟเช่นในห้องคนไข้ดับไฟให้มืด รังสีอินฟราเรดของกล้องวงจรปิดจะทำงาน และถ้ามีแมลงมาผ่านเราจะเห็นเป็นจุดสีขาว แต่เคสนี้เนี่ยเป็นห้องที่มีแสงสว่างเพราะฉะนั้นวัตถุสีดำที่วิ่งผ่านกล้องวงจรปิดก็คือแมลง
อ่ะนี่เป็นมุมของอาจารย์ออสด้วย
อ๋อ มุมอาจารย์น็อตคือแมลงแหละบินผ่านหน้ากล้อง
ใช่ครับ
คุณพี่พยาบาลสบายใจได้นะคะ
แต่เราเป็นกำลังใจพี่ๆพยาบาลคุณหมอทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ